การนี้เรียนเชิญท่านประธานอสมจังหวัดมุกดาหารครับกล่าวรายงานต่อท่านประธานทั้งสองท่านครับ
เรียนท่านประธานในพิธี นายแพทย์ ณรงค์ จันแก้ว นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดมุกดาหาร พันตำรวจโท จิตศรีโยหะมุกดาคม นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหาร และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กระผม นายประสงค์ชัยโคตรพรหมประธานอสมจังหวัดมุกดาหาร ในนามของอสมทุกคน และเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ที่เข้าร่วมงานวันอาสาสมัครสาธารณสุขแห่งชาติในวันนี้ ขอขอบคุณท่าน นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดมุกดาหาร และท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหาร ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ที่ได้ ให้ความสำคัญของวันอาสาสมัครสาธารณสุข ประจำหมู่บ้าน ในการจัดงานวันอาสาสมัครสาธารณสุขแห่งชาติประจำปี 2567 ในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อ เป็นการ ประกาศเกียรติคุณ อาสาสมัครสาธารณสุข ให้เป็นที่ประจักษ์ถึงผลพัฒนางานด้านสาธารณสุข ในการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรค ซึ่งพวกเราทุกคนรู้สึกเป็นเกียรติ และขอบและซาบซึ้ง เป็นอย่างยิ่ง เพื่อพัฒนา องค์ความรู้เรื่องโรคไข้เลือดออก และขับเคลื่อนการดำเนินงานเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคไข้เลือดออกจังหวัดมุกดาหาร ตามมติ และมาตรการสว่าง ซึ่งไข้เลือดออก เป็นปัญหาสาธารณสุขที่สำคัญของจังหวัดมุกดาหารกระผม และอาสาสมัครสาธารณสุขจังหวัดมุกดาหาร ขอยืนยัน เราจะร่วม ในการ ร่วมกัน กับหน่วยงานสาธารณสุข และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการส่งเสริม สุขภาวะของประชาชน ให้มีความอยู่ดีกินดี มีสุขภาพแข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจ เพื่อให้เป็นพลเมือง ที่ดี และมีคุณภาพ ของประเทศชาติสืบไป การจัดงานในวันนี้ระยะเวลาในการจัดกิจกรรม องค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหารสำนักงานสาธารณสุขอำเภอ โรงพยาบาลทุกแห่ง โดยอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านเข้าร่วมงานวันนี้จำนวน 500 คน ในตำบลในจังหวัดมุกดาหาร และในโอกาสนี้เป็นเวลาสมควรแล้วกระผม ขอเรียนเชิญ ท่านประธานได้กล่าวเปิดงานวันอาสาสมัครสาธารณสุขแห่งประเทศไทย ในปี 2567 ต่อไป เรียนเชิญครับ
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหาร ท่านพันตำรวจโทดร.กิตติโยหะมุกดาธนพงศ์ ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลมุกดาหาร ท่านรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด ท่านผู้ช่วยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด ท่านผอ.กองสาธารณสุข ท่านหัวหน้ารพ.สต.แล้วก็ท่านสาธารณสุขอำเภอทุกอำเภอ ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาล ท่านหัวหน้ากลุ่มงานผู้เข้าร่วม งานทุกท่าน แล้วก็ท่านประธานอสม.จังหวัดมุกดาหาร ท่านประธานอสม.อำเภอ ท่านประธานอสม.ระดับตำบลทุกท่าน และก็ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ วันนี้ ผมมีความยินดีและก็ปลาบปลื้มใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้มา เป็นประธานร่วมกับท่านนายกอบจ.มุกดาหาร ในการเปิดงานวันอสม.แห่งชาติ ปี 2567 ของจังหวัดมุกดาหาร ซึ่งทางท่านนายกอบจ.เราก็ได้ วันฤกษ์ดีมหาฤกษ์มงคลวันนี้วันที่ 27 มีนาคม จัดงานวันอาสาสมัครสาธารณสุขแห่งชาติของจังหวัดมุกดาหาร ซึ่งจะเข้าสู่ฤดูฝนที่ไข้เลือดออกก็จะมีการแพร่ระบาด แล้วก็ บูรณาการหลายภาคส่วน ที่ได้เกิดวันอสม.แห่งชาติวันนี้ขึ้นมานะครับ จนได้รับการยกย่องจากองค์การอนามัยโลกว่า พี่น้องอสม.ทั้งประเทศเราเนี่ย เป็นบุคคลต้นแบบแล้วก็ สามารถทำให้ประเทศไทยรอดพ้นจากวิกฤตโควิด ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาได้เป็นอย่างดี แล้วก็ที่สำคัญ รัฐบาลก็ได้มุ่งเน้นแล้วก็เห็นความสำคัญของพี่น้องอสม.เพราะว่า เริ่มแรกเป็นบุคคลที่มีจิตอาสาเสียสละก็เห็นความสำคัญในเรื่องของ เพิ่มค่าตอบแทนให้พี่น้องอสม.เป็นขวัญกำลังใจ จาก 1,000 บาทก็เป็น 2,000 บาท เปลี่ยนผ่านรัฐบาลตั้งแต่สมัย รัฐบาลที่แล้วจน ท่านกระทรวงสาธารณสุข ก็ได้ข่าวดีจากท่านสาธารณสุขอำเภอ ท่านก็ส่งข่าวว่า ก็จะได้ตกเบิกนะฮะ ถ้าไม่คลาดเคลื่อนเนาะ ประมาณสิ้นเดือนเมษาท่านก็จะได้ตกเบิกมา 7 เดือน แล้วก็ รวมเงินเดือนทั้งหลายทั้งปวงท่านก็จะได้คนละ 9,000 บาทตบมือนะฮะ ก็ ตีว่าการกระทรวงสาธารณสุข แล้วก็ท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุข ท่านนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ที่ได้ ขับเคลื่อนนโยบายนี้มาตลอดนะครับ ก็เห็นความสำคัญของ พี่น้องอ สมเรา มาตลอดต่อเนื่อง วันนี้ก็เป็นโอกาสดีอย่างหนึ่งที่ ทราบกันว่ามุกดาหารเราไม่ได้จัดงานวันอสมมา เนิ่นนานน่าจะ10 กว่าปีแล้ว วันนี้เราก็ ปีนี้เราถือโอกาสซ้อมใหญ่เนาะ ซ้อมใหญ่แล้วถือโอกาสจัด
ท่านประธานอสม จังหวัดมุกดาหาร และประธานอสม สาธารณสุขประจำหมู่บ้าน และท่านผู้มีเกียรติ ที่มาร่วมงานในวันนี้ทุกท่านครับ กับผมพันตำรวจโทดร.กิจศรีโลหะมุกดาธนพงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหาร มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติให้มาเป็นประธาน งานวันอสมแห่งชาติ ของจังหวัดมุกดาหาร และการขับเคลื่อนการดำเนินงานเฝ้าระวังป้องกัน และควบคุมโรคไข้เลือดออกจังหวัดมุกดาหารในวันนี้ ในฐานะ
โอ้โห เสียงก้องกังวานไกลนะครับ วันอสมจังหวัดมุกดาหารนะครับผมท่านก็จะรั่นของเปิดเหมือนกันครับผมโอ้โห ไม่ธรรมดาครับสั่นสะเทือนฮอแห่งนี้ได้เลย
อสมให้ เป็นแกนนำในการบริหารจัดการสุขภาพปฐมภูมิขั้นพื้นฐาน โดยใช้แอปพลิเคชัน Smart อสม เป็นเครื่องมือในการปฏิบัติงาน เพื่อให้คนไทยทุกกลุ่มวัย เข้าถึง การบริการสุขภาพโดยทั่วหน้านั้น เนื่องในวัน นี้ เป็นโอกาส วันอาสาสมัครสาธารณสุขแห่งชาติประจำปี 2567 เหล่าอสม จังหวัดมุกดาหาร ขอประกาศ เจตนารมณ์ร่วมกัน ดังนี้ 1. พวกเราจะประเมินสุขภาพของตนเองอย่างสม่ำเสมอ ข้อ 2 เราจะจัดการถึงตั้งครรภ์ ให้การรับยาเม็ดเสริมไอโอดีน ข้อ 3 เราจะ ภาวะถดถอยก้าวหน้าของผู้สูงอายุ ข้อ 4 พวกเราจะค้นหาและปักหมุดลงพิกัดกลุ่มเปราะบางทุกตำบล
ก็จะเป็น อีกบันทึกประวัติศาสตร์อีกหน้าหนึ่งนะครับ ในการบันทึกข้อตก เราต้องนับครับ1 2 3 จับมืออ๋อพับ MOU แล้วมีภาพ shake จับมือ shake hand หน่อย
ว่าเราจะร่วมมือกันจริงๆนะ
นี่ โอ้ AEC มากเลยครับผม ทำงานนี้ก็มีแต่ละประเทศเวลาประชุมอาเซียนประชุมระดับยิ่งใหญ่อลังการครับผมก็
อินเตอร์
เรามีการบันทึก
เราจะทำงานร่วมกันอย่างมีความสุขนะ
ช็อตที่สองครับกดไลค์หน่อย
กดไลค์หน่อยครับอสมทุกท่านนะครับ
เราทำงานร่วมกันด้วยใจครับ mini heart หน่อย love love หน่อ
Mini heart mini heart mini heart
ย และเราก็จะไปแบบสู้ๆครับกำปั้นหน่อยเราจะจับมือกันสู้ไปด้วยกันครับ โอ้ เดี๋ยวผมจะให้สัญญาณนับ1 2 3กับกำปั้นชูขึ้นอสมเอนะครับผมอ้าวเดี๋ยวผมจะนับนะครับ 1 2 3อ๋อมีอสมมุกดาหารด้วยนะนับ1
เพราะ
2 3แล้วเราก็บอกว่าอสมมุกดาหารเอ นะครับผมอ้าวเดี๋ยวผมจะนับนะครับ1
โอเค
2 3อสมมุกดาหาร เอค้างไว้